รับซื้อ 10 บาทรัชกาลที่ 9 สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะพา FC มาดูเหรียญที่ นักสะสมจากจังหวัดเชียงรายส่งมาขายนะฮะ FC เชียงรายเนาะส่งมาถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกัน FC ฮะช่วงนี้ก็เสียงแหบคอแห้งกันนิดนึงฮะหลังจากทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะฮะค่อนข้างจะหลายชั่วโมงช่วงนี้ป.ปลาใช้เสียงหนักไปนิดนึง <laughs> ครับ FC ป.ปลาจะเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปเนาะ ก็เดี๋ยวป.ปลาให้ดูช่องทางการติดต่อนะฮะสำหรับท้ายคลิปท้ายวิดีโอนะฮะนะเพราะว่าเดี๋ยวอุ๊ย FC เปิดตะเลยเลยมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกันเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะดูเหรียญเรียบร้อยแล้ว FC ป.ปลาจะให้ดูช่องทางการติดต่อนะฮะเพราะว่าป.ปลานั้น อัปโหลดคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube นะฮะไม่สามารถที่จะ ขึ้นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อตรงนี้ได้เหมือนตัดต่อทางค่ายแอปต่างๆนะฮะ เดี๋ยวป.ปลาจะให้ดูช่องทางการติดต่อถ้าหากใครมีเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป เนาะเดี๋ยวก็ติดต่อกลับมาเดี๋ยวป.ปลาให้ดู ID Line แล้วก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ FC ป.ปลา ได้รับเหรียญมานั้นรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9 ก็มาดูกันว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเนาะ ประมาณนี้เลยจะเป็นปีพ.ศ.ที่ป.ปลารับซื้อไม่เอ่ยประมาณนั้นนะฮะ FC ช่วงนี้แมลงจะเยอะนะฮะ FC พอช่วงค่ำมาเนี่ยป.ปลาบันทึกเทปตอนค่ำนะฮะ ก็มาดูกันก่อน ป.ปลาบันทึกเทปตอนค่ำก็ค่อนข้างจะอุ้ย FC เปิดยากมากเลยนะฮะรัดมาซะแน่นเลยทำไงดีเอ่ย เปิดอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะเปิดอย่างนี้เลยดีกว่าว่าเป็นเหรียญกระสาบไม่เท่าไหร่หรอก FC นะฮะบันทึกเทปวิดีโอตอนค่ำนะ FC บ้านป.ปลานี่หลังบ้านติดป่าติดแม่น้ำเลยประมาณนั้นแหละนะโอเคเนาะไม่มีอะไรละ นี้เป็นชุดหนึ่งนะฮะก็ เดี๋ยวป.ปลาเปิดให้ดูกัน2ชุดทีเดียวไปเลยดีกว่านะหาจุดก่อน หาจุดก่อน <laughs> ปิดมาแบบไม่มีเงื่อนเลยนะ FC เดี๋ยวป.ปลาเปิดกันปื๊ดปื๊ดปื๊ด มาดูซิว่าเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ที่ FC จังหวัดเชียงรายส่งมาขายนั้นเป็นปีอะไรนะฮะเป็นปีที่ป.ปลารับซื้อหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเอาป.ปลาขออนุญาตเปิดแบบนี้เลยนะฮะนะเพราะเขารัดมาซะแน่นเลยดีมากเลย <laughs> มาดูเหรียญกันฮะคลิปนี้มาดูเหรียญที่ป.ปลาจะ ให้ดูว่าเป็นปีที่ป.ปลา รับซื้อหรือเปล่านะฮะประมาณนี้เลยเนาะ มาดูชิ้นแรก FC ตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวในถุงดูที่หลังนะฮะ FC อันนี้เขียนมาว่าเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.
2544 จำนวน 32 เหรียญ FC ฮะถ้าเป็นปีพศ 2544 ครับป.ปลารับซื้อนะฮะสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะฮะป.ปลารับซื้อใครที่มีก็ติดต่อมานะฮะป.ปลารับซื้อใครที่มีก็ติดต่อมาเนาะ ก็เริ่มรับซื้อกัน FC ผ่านการใช้งานก็เริ่มอยู่ที่ประมาณเหรียญละ10เท่าไหร่ดี FC 14 15 บาทประมาณนี้แหละนะฮะ14ถึง15 บาทถ้าหากผ่านการใช้งานแล้วเราตรวจสอบว่าขอบยังสมบูรณ์ดีอยู่นะฮะสำหรับปีพศ 2544 นะฮะเหรียญไม่สนิมไม่กร่อนไม่ผุนะฮะ FC ขอบค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยก็ผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะป.ปลาก็ให้อยู่ที่ประมาณเหรียญละตอนนี้นะฮะประมาณเหรียญละ14 บาทนะฮะ FC ประมาณเหรียญละ14 บาทนะ ใครที่มีก็ติดต่อมานะ FC นะถ้าสวยจัดๆจริงๆก็โอ้โหเหรียญนึงก็หลายสิบพอสมควรนะฮะต้องไม่ผ่านการใช้งานประมาณนั้นแหละถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ต้องดู FC นะถ้าลองว่า ผิวแย่จัดๆใช่ไหมราคาก็อาจจะลงไปที่13 14นะฮะอาจจะถึง15ถ้าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะเพราะว่าเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญหมุนเวียนที่อยู่ในระบบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่9ใช่ไหม FC นะฮะบางทีเหรียญบางเหรียญนี่ก็อาจจะ สภาพผุก่อนก็มีนะฮะขอบบิ่นขอบล้มขอบอะไรประมาณนี้ก็มีนะฮะก็ราคารับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยจะไม่ตั้งอยู่ที่ราคาเดียวนะฮะก็จะประมาณสูงสุดก็14 บาท15 บาทแต่ถ้าป้าขอบบิ่นแล้วเนี่ยราคาจะลงมาที่13 บาททันทีนะฮะประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะ ปีพศ 2544 เดี๋ยวแอดมินก็จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งใครที่มีก็ติดต่อมานะฮะนะดูแค่ปีพศเป็นปีพศ 2544 เท่านั้นนะฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละ13 14 ถึง 15 บาท โอเคเนาะอ่ะปี 44 วางไว้ตรงนี้ FC ปื๊ดนะ กองนี้ไม่มั่นใจว่าอ๋อ อ่ะดูชิ้นนี้ต่อเลย FC ตรงนี้จะเป็นปีพศ 2540 นะฮะเดี๋ยวยกให้ดูทั้งหมดเลย ปีพศ 2540 FC ก็ผลิตออกมามากกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะมากกว่าพูดถึง มากกว่าปีพศอื่นที่ติดอยู่ในประมาณ8อันดับนะฮะเขาติดอยู่อันดับประมาณอันดับที่8นะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์ไม่ผุไม่ก่อนนะฮะยังไม่ลบเลือนจนเกินไปนะเรารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ13 บาทนะ13 บาท ประมาณนี้เลยถ้าค่อนข้างสมบูรณ์ก็อาจจะได้นะฮะสวยๆก็อาจจะได้14 บาทนะเริ่มต้นที่13 บาทเมื่อก่อนป.ปลารับซื้อแค่12 บาทแต่อย่าลืมนะฮะว่า10 บาทปีพศ 2544 ถ้าหากขอบบิ่นเยอะๆนะฮะขอบบิ่นเยอะๆมีผุมีก่อนนะ FC ประมาณนี้แหละก็เปื้อนสนิมดำสนิมแดงมากๆเนี่ยนะนิดนึงประมาณจะซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ12ถ้าสวยหน่อยก็เป็น13 บาทนะฮะถ้าค่อนข้างสมบูรณ์ผ่านการใช้งานก็อาจจะถึงเหรียญละ14 บาทได้เช่นเดียวกันแต่ว่าราคาของเหรียญก็มีการขยับขึ้นขยับลงตลอดเวลาใน FC นะยิ่งเป็นปีพศ 2544 เนี่ยนะเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะฮะก็ โน่นเลยประมาณสักเกือบ10 ล้านเหรียญ FC นะฮะนะใครมีรักษาไว้ดีเขาเป็นเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ในระบบ FC ขอบเขาค่อนข้างจะเสียเห็นไหมฮะ นะต้องยอมรับความจริงนะว่าถ้าเหรียญผิวเสียขอบเสียเยอะๆเนี่ย ราคาเนี่ยแทบจะซื้อขายกันไม่ได้เลยนะฮะอย่างมาเงี้ยแอดมินเขาก็ต้องคัดแยกด้วยผู้ช่วยป.ปลาก็จะคัดแยกอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแหละนะ โอเคเนาะ <coughs> ป.ปลารับซื้อฮะปีพศ2544 40 FC ป.ปลาพูดผิดไปมั้งใช่ไหม44อยู่กองนี้เนาะรับซื้อไปแล้ว นะฮะปี40 FC นะถ้าเป็นปี40เนี่ยเหรียญละ12 13ถึง14 บาทถ้าสวยๆผ่านการใช้งานนะฮะ โอเคเนาะใครมีปีพศ2540นะแล้วก็ปีพศ2544 ป.ปลายินดีรับซื้อนะฮะก็ พี่ป.ปลาแจ้งไปครับปีพศ2544นะจำนวนการผลิตเขาเยอะนะบางครั้งบางคราเนี่ย ตลาดเหรียญเขาแทบจะไม่เล่นหาด้วยซ้ำนะ FC ก็ต้องคอยติดตามราคาท้องตลาดเหรียญด้วยนะฮะอ่ะมาถึงตรงนี้กันเลย อันนี้ FC เป็นปีพศ2500ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวแอดมินเขาจะคัดแยกนะฮะ FC ป.ปลาบอกให้นะฮะเนี่ย นะเนาะต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะนะเหรียญนี้มีตำหนิเยอะเลย นะฮะอันนี้บางทีอาจขายไม่ได้ด้วยนะฮะ FC ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพศ2542 ก็ตาม นะฮะก็ต้องยอมรับเนาะเขาอยู่ในระบบหมุนเวียนฮะท่านตอนทอนไปผมทอนมาเวียงไปเวียงมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีใช่ไหม เหรียญเขาก็อาจจะ กระทบกระแทกกันประมาณนี้แหละก็เกิดแผลเป็นเยอะนะฮะก็ขอสมบูรณ์แล้วกันนะถ้าสมบูรณ์เนี่ยป.ปลารับซื้อนะฮะก็เริ่มต้นที่20 21 22 23 24 25 บาทประมาณนี้แหละนะฮะโอเคเนาะใครที่มีปีพศ2542ฮะป.ปลารับซื้อนะโอเคนะฮะอ่ะป.ปลาจะวางไว้เลยนะไปกันเร็วๆเลยเนาะไปกันเร็วๆเลย FC ต้องระวังนะถ้าแบบเนี้ยเนาะถ้าหากแอดมินเขาคัดแยกออกอะไรประมาณนี้หรือราคา drop ลงมากๆใกล้ๆหน้าเหรียญก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะนะดีไม่ดีแอดมินเขาอาจจะไม่รับซื้อด้วยเพราะว่าเราซื้อเหรียญมาแล้วขายออกนะฮะนักสะสมที่จะมาจ่ายเงินซื้อเหรียญในช่องของป๋าเนี่ยเขาต้องการเหรียญผ่านการใช้งานที่สมบูรณ์นะฮะบางเหรียญเนี่ยอาจขายไม่ได้เลยทีเดียวก็รักษาสภาพผิวเหรียญไว้ให้ดีแล้วกันนะโอเคเนาะ อันนี้เป็นปีพศ2542ใช่ไหมแสดงว่าปี42นี้ได้มา2ถุงเลยใช่ไหม FC อ๋อเขาแยกมานะเขาแยกถุงมานะเขาเขียนมาแล้วป.ปลาเขาเรียกตัดเลยดีกว่านะเดี๋ยวก็ไปรวมกันอยู่ดีเพราะเป็นปีเดียวกันนะเดี๋ยวไปคัดแยกสภาพเอา FC เนี่ยเขาเขียนมาเขารวมกันมา อันนี้ก็เป็นปีพศ2542เช่นเดียวกันนะฮะนี่หนึ่งประมาณนี้เลย ใครที่มีฮะปีพศ2542นะป.ปลารับซื้อ นะฮะราคาก็ อยู่ ระหว่างตลาดเหรียญนี่แหละนะฮะตลาดเหรียญเขาก็ซื้อขายกันประมาณนี้แหละนะฮะ หากใครต้องการแบ่งขายป.ปลารับซื้อนะฮะปีพศ 2542 นะ FC ถ้าสภาพไม่ค่อยสวยอะ FC มีผิวสนิมกัดสนิมดำสนิมแดงขอบบินเนี่ย เราก็จะซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่าที่ประกาศรับซื้อไปเพราะเวลาปาขายออกปาก็ขายต่ำกว่าราคาที่กำหนดอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเหรียญหมุนเวียน FC นะเขาก็อาจจะมีสนิมดำจับกัดกันบ้างอาจจะผิวก่อนบ้างเนาะบางทีขอบก็อาจจะบิ่นล้มหายไปเลยก็มีนะฮะก็รักษาสภาพผิวดีใครมีฮะเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542 นะ สภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์ป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญจากท่านโอเคเนาะพอดีป.ปลาเสียงแถบๆฮะเสียงไม่ค่อยจะมี <laughs> หลังจากนั้นได้ข่าวมาว่ามีเหรียญโบราณมาด้วยมาดูกันสิ FC เดี๋ยวป.ปลาเปิดดูก่อนเนาะรอป.ปลานิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะไปโดนเหรียญซะก่อน <laughs> อันนี้เหรียญแล้วกันเอ่ยอันนี้เป็นเหรียญเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตนิดหนึ่งป.ปลาปาดออกเลยนะ ฮะ ป.ปลาปาดออกเลยมีดก็ไม่ค่อยจะคมหมดอายุแล้วมั้งมีด <laughs> FC ตรงนี้จะเป็นเหรียญโบราณนะฮะเป็นเหรียญโบราณเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นเหรียญโบราณถ้าเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 สตางค์นะฮะ5 สตางค์รูสมัยรัชกาลที่8นะฮะลาย ไทยกนกแข้งสิงประมาณนี้เลยนะ FC เห็นไหมเอ่ย5 สตางค์รู FC อันนี้เป็นผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะฮะถ้าพูดถึงผ่านการใช้งานเนี่ย เขาก็จะมีราคาสูงกว่าเหรียญเนื้อนิกเกิลนะฮะประกาศรับซื้อเข้าแล้วก็ขายออกนะฮะใครที่มีฮะ5 สตางค์ลายไทยกนกแข้งสิงด้านหลัง แบบนี้เลยนะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะป่ารับซื้อทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านเลยทางด้านราคาก็เดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอานะ FC นะก็ซื้อกันก็ถ้าผ่านการใช้งานก็แล้วแต่ตามสภาพนะพูดยากนะ40 50 30 40 50แล้วก็กันไปนะฮะสำหรับ5 สตางค์เนื้อเงินถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงก็ ป.ปลาว่าราคาก็น่าจะแตะอยู่ประมาณ อุ๊ย FC 60 70 ประมาณนี้แหละนะเพราะราคาขายออกท้องตลาดทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ป.ปลาบอกให้เลยนะฮะนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยอาจจะ20 30 40ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็50 60 70จะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ดีไม่ดีก็อาจจะถึง80ได้เช่นเดียวกันถ้าสภาพผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะโอเคเนาะ5 สตางค์รูเนื้อเงินสมัยรัชกาลที่8หลังจากนั้น FC ก็จะเป็น เหรียญ2 สลึง นะฮะเหรียญ2 สลึง <coughs> FC เหรียญ2 สลึงสมัยรัชกาลที่ 6 FC นะ เราได้มากัน3เหรียญ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เราจะเห็นว่ารูปช้างฮะรูปลายลักษณ์อักษรนี้จะลบเลือนกันไปหมดเลยเห็นไหมนะ อย่างนี้เราก็ซื้อกันไม่แพง FC นะฮะอย่างนี้เราก็ซื้อกันไม่แพง นะ เพราะว่าเหรียญที่ค่อนข้างจะผ่านการใช้งานเยอะใช่ไหมเขาก็จะลบเลือนกันหมดเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังลวดลายก็จะไม่คมชัดแล้วก็จะไม่ลึกละนะนี่สังเกตดูทั้ง3เหรียญนี้ผ่านการใช้งานเยอะนะฮะราคาซื้อเข้านี้ไม่เท่าไหร่เองนะ FC เหรียญที่จะมีราคาค่อนข้างดีก็จะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยนะถึงไม่ผ่านการใช้งานประมาณนั้นแหละอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเราก็ซื้อขายกันไม่แพง นะ FC ดีไม่ดีไม่แทบจะไม่ถึง100ด้วยหรือจะอยู่ประมาณปอปามั่นใจว่าตอนนี้แอดมินรับซื้ออยู่เท่าไหร่นะ FC สภาพผ่านการใช้งานเยอะแบบนี้นะถ้าเห็นดวงตาคมชัดเจนเลยนะผิวยังอยู่ในผิวเดิมๆผ่านการใช้งานผิวเดิมๆบางเนี่ยราคาก็อาจจะเป็นหลักร้อยร้อยกว่านะฮะประมาณนี้แหละถ้าสวยจัดๆค่อยมาว่ากันราคาก็จะสูงไปเรื่อยเช่นเดียวกันนะฮะ <coughs> FC ฮะนี่คือการเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะ FC เราก็ได้เหรียญมากัน ถือว่าใช้ได้เลยใช่ไหม <coughs> อย่างเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2540 ใช่ไหมฮะเนี่ย FC ฮะ ผ่านการใช้งานก็12 13 14 บาทไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ4-50 บาทประมาณนี้แหละเขาผลิตออกมาเยอะนะฮะอย่างปีพ.ศ. 2544 เช่นเดียวกันนะฮะผ่านการใช้งานแล้วก็13 14 15 ตามสภาพถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจริงก็อยู่ที่ประมาณประมาณมั่นใจว่าประปาทำไว้ที่ประมาณ70-80 หรือเปล่าต่อเหรียญนะฮะไม่ผ่านการใช้งานนะโอเคนะ FC เนาะแล้วก็มาดูปี 42 เนี่ยปี 42 เนี่ย ผ่านการใช้งานฮะ20 ไปจนถึง 25 บาทตามสภาพ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยปปาทำไว้น่าจะประมาณเหรียญละ200 บาท นะฮะสำหรับใครที่มีนะต้องไม่ผ่านจริงๆนะ FC อุ้ยวางผิดละหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญโบราณแบบนี้นะ FC ใครมีก็ติดต่อมานะฮะไม่ว่าจะเป็นสตางค์รูชนิดราคาต่างๆเนื้อโลหะต่างๆเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิลอะไรประมาณนี้แหละปปาก็รับซื้อแล้วก็เหรียญสลึงรัชกาลที่6ฮะรับซื้อทุกปีพศเลยนะฮะ1สลึงหรือใครที่มี2สลึง1บาทก็ติดต่อมาแล้วกันสำหรับเหรียญช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6 FC เดินทางมาถึงท้ายวิดีโอเลยเนาะท้ายคลิปแล้วก็เอางี้ใครมีเหรียญหากต้องการแบ่งขายนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของป้าปามา นี่เลยจดเอา FC ฮะ ไม่ว่าจะเป็น ID Line เบอร์บนเบอร์ล่างใครที่เพิ่มไลน์เป็นเล่นไลน์เก่งก็สามารถที่จะเพิ่ม ID Line ได้เลยนะฮะ 0927928232 หรือว่าเบอร์ล่าง 0984095244 สำหรับใครที่ เพิ่ <coughs> มไลน์เป็นเล่นไลน์เก่งก็สามารถเพิ่ม ID Line แล้วก็ทักสติกเกอร์ไปหาแอดมินนะฮะแล้วก็แอดมินไปคุยกับแอดมินเอาแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคากันถ่ายเหรียญมาเสียถ่ายรูปเหรียญหน้าหลังนะฮะถ้ามีเหรียญเยอะๆแบบนี้ก็คุยคร่าวๆกับแอดมินนะฮะคุยกันมาบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะหลังจากนั้นก็คุยกับแอดมินรับรายละเอียดจากแอดมินแล้วก็รับที่อยู่หากต้องการขายตกลงก็ได้จริงก็รับที่อยู่จากแอดมินแล้วก็ส่งเหรียญมาเหมือนนักสะสมท่านนี้นะหรือใครที่ สร้างไลน์ไม่เป็น แต่ท่านมีเหรียญต้องการขายก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรก่อนก็ได้นะฮะ นะโทรมาหาแอดมินติดปุ๊บก็บอกว่าพอดีมีเหรียญต้องการขายคล้ายๆกับเหรียญที่คุณป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะก็อยากติดต่อส่งขายต้องทำยังไงเดี๋ยวแอดมินเขาจะแนะนำท่านเองนะฮะโอเคเนาะนี่คือช่องทางการติดต่อใครดูคลิปไม่ทันก็รีคลิปกลับไปดูเอาด้วย FC นะฮะนะรีคลิปกลับไปดูเอาเพราะเป็นคลิปวิดีโอตัดต่อรีคลิปปื๊ดไปดูช่องทางการติดต่อจดบันทึกไว้เพิ่ม ID Line แล้วก็เบอร์โทร FC ก่อนจากกันไปฮะก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ